ความรักในยุคนี้ทำไมมันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลย เคยสงสัยกันไหมครับ คือมันมีเรื่องราวมีปัจจัยอะไรใหม่ๆ เข้ามาเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ไอ้ผู้เล่นคนใหม่ที่ชื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเข้ามาเปลี่ยนเกมความรักของพวกเราไปแบบหมดจดเลยได้ยังไง คือถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมครับ พูดถึงความรัก เราก็จะนึกถึงเรื่องของคนสองคน ความรู้สึกของเขาสองคน จบง่ายๆ แค่นั้นเลย แต่ว่าสมการง่าย ๆ แบบนั้นน่ะ ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วครับ และนี่แหละครับ ตัวแปรแรกที่โผล่เข้ามาแทรกกลาง ก็คือหน้าจอนี้เอง ไม่ว่าจะจอโทรศัพท์จอคอมพิวเตอร์ มันเหมือนเป็นประตูอีกบานหนึ่งเลยนะ ที่เปิดไปสู่โลกอีกใบ ที่มันซ้อนทับอยู่กับความสัมพันธ์เราอยู่ตลอดเวลา แล้วพอมีจอแล้ว ก็มีชั้นที่ 2 ตามมาติดๆเลยครับ นั่นก็คือ ยอดไลค์จนนี่มันเหมือนเป็นสกุลเงินแบบใหม่เลยนะ ที่เราใช้แลกการยอมรับ ใช้วัดคุณค่าความสัมพันธ์กันบนโลกออนไลน์ไปซะแล้ว และสุดท้ายก็คือ คนดูครับ สายตาเป็นร้อยเป็นพันที่คอยจับจ้องอยู่ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเนี่ย กลายเป็นเหมือนการแสดงโชว์ให้คนอื่นดูไปเลย แล้วผลกระทบของมันล่ะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ส่วนแรกเลยครับ เอาละครับ ในหัวข้อแรกนี้เราจะมาดูกันว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเข้ามาเป็นเหมือนมือที่ 3 ในความสัมพันธ์ของเราได้ยังไงกัน ดูสิครับ เรื่องแบบเล็กๆ น้อยๆ มากเลยนะ อย่างเช่น ไปกดไลค์รูปใครทำไมไม่ลงรูปคู่ อ่านแล้วทำไมไม่ตอบ แค่ดูสตอรี่แต่ไม่ทัก โอ้โห กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้หมดเลย เรื่องพวกนี้เนี่ย คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราคงนึกภาพไม่ออกเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้หลายคู่ทะเลาะกันไปแล้วจริงๆ แต่นอกจากการสร้างเรื่องทะเลาะใหม่ๆแล้วนะครับโซเชียลมีเดียยังมีกับดักอีกอย่างที่อาจจะอันตรายกว่านั้นอีก นั่นก็คือกับดักการเปรียบเทียบ ที่เราเผลอเอาชีวิตรักของเราไปเทียบกับภาพสวยๆของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนเสียงเล็กๆ ในหัวของหลายคนเลยใช่ไหมครับ ที่พอเลื่อนฟีดไปเจอรูปคู่คนอื่น แล้วก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมความรักของเราไม่เห็นเป็นแบบนั้นบ้างเลยคำถามแบบนี้แหละครับ ที่มันคอยกัดกินความมั่นใจในความสัมพันธ์ของเราไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด ต้องย้ำเลยนะครับว่า ภาพที่เราเห็นบนออนไลน์เนี่ยมันคือภาพที่เขาเลือกมาแล้ว คัดมาอย่างดี เป็นแค่เสี้ยวเดียวของชีวิตที่เขาอยากให้คนอื่นเห็น แต่ว่าไอ้เบื้องหลังกล้องนั่นน่ะมันอาจจะมีเรื่องราวความจริงอะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่มีทางรู้ได้เลย และนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดเลยนะครับ คือโซเชียลมีเดียเนี่ยมันสอนให้เราเปรียบเทียบเก่งขึ้น แต่กลับไม่เคยสอนให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ดีขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว แล้วพอเราเริ่มเปรียบเทียบ มันก็เกิดเป็นความกดดันตามมาครับ ความกดดันที่ว่า เราต้องโชว์ให้คนอื่นเห็นบ้างสิ ว่าความรักของเราก็ดีนะ ไม่ได้แพ้ใครเหมือนกัน มันเลยเกิดเป็นความเชื่อผิดๆขึ้นมาครับว่าถ้าไม่โพสต์ก็คือไม่รักจริง ถ้าไม่เปิดตัวก็คือไม่จริงจัง ถ้าไม่แสดงออกก็แปลว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีค่า ไอการโพสต์รูปคู่อัปเดต status เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกฎที่ไม่มีใครเขียนไว้ แต่ทุกคนกลับยึดเป็นมาตรฐานไปแล้ว มันเลยสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยครับว่าต้องแสดงออกเพื่อพิสูจน์ความรัก แต่ความจริงแล้ว หัวใจของความรักที่ดีเนี่ยมันสวนทางกับเรื่องพวกนี้หมดเลยนะครับ อย่างที่ข้อความนี้บอกเลย ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องอัปเดตสถานะ ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานให้คนทั้งโลกเห็น เพราะความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งจริง ๆ มันไม่ต้องการการยืนยันจากยอดไลค์หรอกครับ มันมาจากความรู้สึกจริง ๆ ของคนสองคนต่างหาก มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ย้อนแย้งมากๆเลยนะครับ คือในขณะที่หน้าจอมันดูเหมือนจะทำให้เราใกล้กันมากขึ้น รู้ทุกเรื่องของกันและกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันกลับค่อยๆ สร้างระยะห่างทางใจขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อเลย คือเราอาจจะเห็นหมดเลยนะ ว่าเขาไปไหนทำอะไรคุยกับใคร ผ่านหน้าจอตลอดเวลา แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่า ลึกๆแล้วในใจเขาน่ะกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ มันเป็นช่องว่างที่ใหญ่มากเลยนะ ระหว่างการแค่สอดส่องกับการใส่ใจจริง ๆ และที่แย่ไปกว่านั้นคือโซเชียลมีเดียมันทำให้การจบความสัมพันธ์ กลายเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกเลยครับ แค่ปิดแชทบล็อก จบไอการ ghosting หรือการหายตัวไปดื้อๆ โดยไม่อธิบายอะไรเลยเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก โดยที่ไม่ต้องมารับผิดชอบความรู้สึกของอีกฝ่ายที่พังไปแล้วเลย โอเค พอเราเห็นปัญหาทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะออกจากวังวนนี้ได้อย่างไง ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูทางออกกัน ว่าเราจะกลับมาเป็นคนคุมเกมนี้ได้อย่างไง คำตอบอาจจะฟังดูง่าย แต่ทำไม่ง่ายนะครับ มันคือคำว่าสติครับ สติในที่นี้ก็คือการรู้ตัว รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าจะไม่ยอมให้โทรศัพท์มาแทนการคุยกันตรงๆ จะไม่ใช้ยอดไลค์มาวัดค่าความรัก และจะไม่ยอมให้ความเห็นของคนอื่นมาบงการความรู้สึกของเรา เพราะว่าความรักที่มันโตแล้ว หรือความสัมพันธ์ที่ดีน่ะ มันจะรู้กันอยู่แล้วครับว่า คนที่รักเราจริงน่ะจะไม่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงโซเชียลมีเดียไม่ใช่เวทีสำหรับมาทำร้ายกัน และที่สำคัญที่สุด บางเรื่องมันก็ควรจะเป็นแค่เรื่องของเราสองคน ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้ สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมามองที่ตัวเราเองครับ เพราะโซเชียลมีเดียมันก็เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง เหมือนมีด เหมือนค้อนนั่นแหละครับ จะใช้มันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ หรือจะใช้มันทำลายความสัมพันธ์ มันขึ้นอยู่กับคนใช้ล้วนๆเลย ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะต้องกลับไปถามใจตัวเองดูก็คือ ที่เราหยิบมือถือขึ้นมาเช็ค ที่เราโพสต์เรื่องราวต่างๆ ลงไป มันมาจากความรักและความเข้าใจจริง ๆ หรือมันมาจากความไม่มั่นคงในใจของเราเองกันแน่ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมดนี้ครับ ความรักที่แข็งแรงจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องการการยืนยันจากใครหน้าไหนเลย นอกจากคนสองคนที่อยู่ตรงนั้น เพราะสุดท้ายแล้วมาตรวัดที่แท้จริง มันไม่ใช่ยอดไลค์ไม่ใช่คอมเมนต์ แต่คือความรู้สึกของคนสองคน เท่านั้นเองครับ